ปากบ้องงามดั่งเพชรแห่งแผ่นดิน มีถิ่นฐานเรียบง่ายไม่หวั่นไหว คนกับน้ำร่วมอยู่คู่กันไป คือสายใยแห่งชีวิตที่ยั่งยืน กระผมในนามคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนโพธิ์ไทรพิทยาคาร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำโขง ที่มีเสน่ห์ไม่แพ้ใครในอีสาน นั่นคือบ้านป่ากะหลาง ตำบลสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี
บ้านปากกะหลางตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนบน เป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องปลา ซึ่งเป็นหัวใจของวิถีชีวิตคนที่นี่ ทั้งการจับปลาไว้บริโภค เลี้ยงชีพ และยังเป็นศูนย์รวมของประเพณีวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนั่นเองค่ะ
เป็นจังไดค่ะ คุณตาหมานอยู่บ่ค่ะมื้อนี้ อันอยู่ในมือนี่เขาเอิ้นปลาอีหยังค่ะ อ๋อ อันนี้ปลาจูเนาะค่ะเนาะ
แม้หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่บ้านปากกะหลางนี้นะคะ กลับมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่หาจากที่อื่นไม่ได้เลย นั่นก็คือการตักปลาที่ปากบ้องนั่นเองค่ะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักประเพณีนี้กันเลยค่ะ ประเพณีตักปลาปากบ้อง เป็นวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านริมแม่น้ำโขง เป็นประเพณีที่มีการหาปลาโดยสืบทอดกันมา เขาจะจัดขึ้นในทุกปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะแม่น้ำโขงจะลดทำให้หาปลาได้ง่าย น้ำก็จะไม่เชี่ยวมากนั่นเองค่ะ ปากบ้องนั้นเป็นพื้นที่ภูมิศาสตร์ และยังเป็นจุดหาปลาที่มีความกว้างแค่ ห้าสิบหก เมตรเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะเป็นที่เดียวในโลกอีกด้วยค่ะ ในประเพณีนี้มีกิจกรรมมากมายค่ะ เช่น การแข่งปั้นปลา การแข่งทำอุปกรณ์หาปลา การฟ้อนรำ การประกวดขบวนแห่ปลา ในประเพณีนี้จับปลาโดยการใช้สวิงและแหค่ะ ถือว่าเป็นประเพณีที่น่าสนใจ แล้วก็ควรอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ เราจึงมาเป็นกระบอกเสียง และจะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และเผยแพร่ประเพณีการตักปลาปากบ้องนี้ ให้เป็นที่รู้จักต่อคนหมู่มาก และคนที่ไม่เคยรู้จักประเพณีนี้นะคะ ก็จะได้รู้จักแล้วก็มาร่วมสืบสานต่อไปนั่นเองค่ะ เราในนามคณะกรรมการสภานักเรียน จึงมีการเชิญชวนด้วยเพลงนี้นั่นเองค่ะ
ท่านเอ๋ยและเคยไปไหมนอ ท่านเอ๋ยและเคยไปไหมนอ ไปชมปากบ้องอยู่ห้องทารา มีลาวสองฝั่งซ้ายขวา มีลาวสองฝั่งซ้ายขวา อยากส่วนท่านมาเบิ่งโขงนำกัน อยากส่วนท่านมาเบิ่งโขงนำกัน